ดูดวงชาวราศีกรกฎ เลิกคุยหมด หาคนจริงได้ยาก ในโชคชะตานี้หาคนจริงได้ยากครับผมไม่ใช่คนจริงใจนะคนจริงใจก็มีอยู่ แต่ว่าในคนจริงเนี่ยที่เอ่ยวาจาไว้กับท่านแล้วเนี่ยครับผมมันจะเป็นไปตามนั้นมันหาได้ยากท่านเลิกคุย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้เรียกว่าตกตำแหน่งสามไม้เท้าสามไม้เท้าคืออะไร วางแบบแผนด้วยตัวเองครับทำเลยรวยเองทำเองปังเอง ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศ ครับผมศัตรูพังพินาศครับผมโบราณว่าศัตรูพังพินาศพบไพรีพินาศเอาไว้ติดตัว250บาทครับผมทักไลน์มานะจ๊ะครับพระเก่านะจ๊ะนะครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมาร250บาทครับส่งฟรี ครับผมส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 อาจารย์ครับผมมีแต่กันอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีเสริมหมออาจารย์ถ้าให้เสริมหมอซันก็จะแนะนำหินนะครับพ่อตา นะครับพ่อตาหิน ครับผม เหรียญด้านหลังด้านหน้าเป็นช้างด้านหลังเป็นนะปู่ฤาษีพ่อแก่นะครับผมเขาว่ากันว่าพบไว้แล้วมีโชคลาภเรียกเงินเรียกทอง นะครับผมครับบางคนเขาไปกราบไหว้ถึงที่เลยนะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดครับมีความสามารถส่วนตัวแล้ว มีอำนาจบุญบารมีวาสนาพอตัวครับไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครหรอกทำด้วยตัวท่านเองเลย สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านฝันทำด้วยตัวท่านเองครับไม่ต้องไปบอกใคร การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซะที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านอดทนอดกลั้นยืนด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปทำสิ่งใดใดทั้งสิ้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยองรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลปัญหาต่างๆที่รู้สึกเบื่อหน่ายกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาท่านได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลในสิ่งที่ใช่ แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งดวงชะตาครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เป็นเทวดาลงมาจุติ เป็นเทวดาลงมาด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูเหี้ยนเตียนดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่เป็นสองรองใครเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปสนใจสิ่งใดมากมุ่งมั่นกับตัวเองให้มากที่สุด เหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาเทวดาโอนเงินมาให้ เปรียบเสมือนนะครับโชคชะตานี้การพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแต่เมจิเคียวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนี่คือดวงชะตาของคุณ รับดวงคุณยิ่งใหญ่เกรียงไกรฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวมีดดาบปักตรงกลางหลังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผมสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านต้องเตรียมตัวนะผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในโชคชะตาของคุณถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะผมสายยานโดยเทพตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับให้รวยเดี๋ยวนี้ให้เฮงเดี๋ยวนี้ให้ปังเดี๋ยวนี้ให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ครับคุณต้องรวยไม่รวยไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรมันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงดวงชะตานี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต มองไปไกลๆนะผมเพราะว่าอะไรดวงเนี่ยมันขึ้นวันนี้ขึ้นวันที่ลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นบ้าไปดิ วันนี้ฉันดีใจเย้พรุ่งนี้ลงเสียลงเสียใจขึ้นแล้วเสียดีใจลงเสียใจ เป็นบ้าได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนั่นทำมองไปให้ไกลมองไปให้ไกลเก็บเงินสดให้มากๆวางแบบแผนของท่านได้ดี แล้วผมปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ยังไงก็แล้วแต่มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนหรือเปรียบเสมือนเทวดาก็ได้นะผมไม่มีนะครับสิ่งต่างๆไม่มีแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านจะได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมันเป็นช่วงชะตา นะครับผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเป็นช่วงชะตาครับผมเพราะฉะนั้นลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมหวังนั้นใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาหัวใจพองโตห่านคู่เกิดความแช่มชื่น ดวงชะตานี้จะเปิดให้ออกเดินทางมองการไกลถึงอนาคตออกไปเดินทางและคุณจะได้พบได้เจอสิ่งใหม่ๆครับได้พบเจอดีๆตำแหน่งดีๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในดวงชะตาท่านควรเที่ยวไหนไปเที่ยวครับไปเที่ยว หมอซันไล่ไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวรับพลังเอาไปเที่ยวแล้วกลับมาจะเฮงท่านลองสังเกตดูไปเที่ยวทีไรอะออเดอร์เข้างานเข้าบอกกลับมากลับมา ไม่ให้เราเที่ยวจะเที่ยวเว้ย ครับผมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาประเดประดังพระราชาส่งมอบถ้วยทองมันมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบท่านต้องดูให้ดีว่าโชคชะตาช่วงไหนล่ะมันเหมาะสมกับการรับเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงเหมาะสมกับการลงทุนเหมาะสมกับการพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันท่านต้องดูให้ดี นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่แต่ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง ครับผมเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำความขันเลิกคบกันไปเลย ครับคนไหนคบได้คนนั้นก็คบครับผมคนไหนไม่คบคนไหนไม่ดีอย่าไปคบมันจะพลาดพลั้งได้ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียแต่ดูให้ดีนะจ๊ะ นะผมคนที่ขวานผ่าซากอาจจะคบได้ก็ได้ ครับผมประจบประแจงอาจจะคบไม่ได้ก็ได้ต้องดูกันเอาเองเรื่องพวกนี้ดูยาก ครับผมพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนะผมนะเทวดาโดนบันดาลนะเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านในช่วงชะตาในช่วงนี้เพราะนั้นลองสังเกตเรื่องราวต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านและดวงชะตาจะสุขสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200บาทนะครับผมหมอซันก็จะส่งคลิปตอบให้ท่านตอบท่านให้อย่างนี้นะครับดูแบบนี้เลย นะครับตอบคำถามให้ท่าน200บาทส่งคลิปให้นะครับคลิปส่วนตัวนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจะเผยแพร่ไม่ใช่นะครับคลิปส่วนตัวหมอซันก็ส่งคลิปส่วนตัวให้กับท่านครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับทักไลน์มา sunny4289 สวัสดีครับ